บึ้ม ใส่นี้ทั้งวันเหรอ ผมให้ครับผม <laughs> อ้าวพี่เอาให้ สวัสดีครับผมโฟครับ และนี่คือ โฟ Story ครับ เช้านี้ผมมาอยู่ที่คลองในอำเภอปราจีนบุรีครับ วันนี้มาเช็คหมายนาน้ำท่วมแบบนี้ครับ แล้วก็ในคลองน้ำเริ่มเยอะแล้วครับ ปลาช่อนก็น่าจะหาตัวยากหน่อยสำหรับในคลองนะครับ แต่ชะโดน่าจะกัดดี เพราะว่าน้ำเยอะมากเลยครับ วันนี้ก็ตะลุยครับ ข้างทางช่อนชะโด เจออะไรตกหมดเลยครับวันนี้ ไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะเปลี่ยนยังไง มีผลงานให้น้าๆเพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่า ไปดูกันครับ ก็เป็นหมายนาน้ำท่วมนี้นะครับ ที่ผมเลือกตีเพราะว่ามันติดกับสระนะครับ สระของชาวบ้านเขา แล้วก็มันท่วมเข้ามาอย่างนี้ มันคิดว่า ผมคิดว่าน่าจะมีปลามาอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยแต่ก็คิดว่าน่าจะไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะโอ้โหกัดเลย ต้องลดขนาดเหยื่อลงครับ ตัวไม่ใหญ่นะนี่ใช้เป็น เอส ทู นะครับ เปลี่ยนมาเป็นมันตับมินิดู คิดว่าน่าจะมีตัวนะ มีจริงๆด้วย โอ้โห ไม่อยู่ได้ไง สองทีแล้ว บึ้ม นี่ไง นี่ไง ปลานา โอ้โห ดูไซส์ <laughs> เอาไม่เป็นไร ดูไซส์ โอ้โห ปลานาครับ นับหนึ่งแล้ว สุดยอด ปลดปล่อยเอาไปครับ ไซส์ขนาดนี้ยังโดนอ่ะ กัดเป็นมันตับมินินะครับ ตัวแค่นี้ยังไม่รอดเลย โอเคครับ ไปตามดูตัวต่อไป โอ้โห อะไรวะ เห็นเห็นเลยเมื่อกี้ อีกรอบดิ โอ้โห ร้อยกว่าทีแล้วมั้ง หาเอ้ย อืมไม่ได้กดถ่ายนะครับโอ้โหไซส์ปลา ดู โอ้โห วันนี้ ไซส์นี้ทั้งวันเหรอ กัดเป็นมันตามินิครับไซส์ดู ปลานาครับข้างหน้าเลย โอ้โห สุดยอดครับ เดี๋ยวไปตามดูตัวต่อไปครับตัวที่สองแล้ว ตัวแรกได้อยู่ ตรงทุ่งนาตรงนั้นนะครับแล้วก็ขยับมาตรงนี้ตัวที่สองกัดดีมากครับแต่ตัวไม่ใหญ่ ลองคัดไซส์กันดูครับไป ข้างทางเลยน้ำท่วม บึ้ม โอ้ย กัดเลยนะไหม โอ้โหเสียดายส่งแล้วนะเมื่อกี้ โดนแน่ โอ้โห ส่งแล้วนะเมื่อกี้ ไม่โดน โอ้โห โอ้ยไม่ได้กดถ่ายนะเมื่อกี้ มาแล้ว มาแล้ว ชนะโอ้โห มาแล้วครับ yes โอ้ไซส์ดีด้วย กลายเป็นมันตับมินินะครับ ปลานาข้างทางด้วย ตีเลาะๆนะครับ แต่ไม่ได้กดถ่าย ถ่ายตอนติดแล้ว สุดยอดครับไซส์เนี้ย มันมากครับ กับ ตอนนี้ก็ สี่โมงห้าสิบเจ็ดแล้วครับ จะห้าโมงแล้ว โอเคครับ ยังพอหาตัวได้ ไปดูกันต่อครับ ผมให้ครับผม <laughs> ครับ ครับ ไม่โดนตัวเล็ก โห ตัวแค่นี้ยังอยากจะกัดนะ นะ นะ ไม่โดนอีกแล้ว นะบอกว่า มาแล้วครับ โดนแล้ว หมอโชว์ป้าหน่อย <laughs> นี่ <laughs> รอดแล้ว รอดแล้ว ไม่แห้วแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปตามดูกันต่อ โอ้โห เดือดมากเลยลูก อืมมานี่ มานี่ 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 นี่ นี่ กัดอยู่ได้ โอ้โห อ้วนเลย ย้ำอยู่พักใหญ่เลยครับ ใสสวยด้วย กลายเป็นมันตับมินินะครับ สีชมพู หมายข้างหน้าเลยครับ น้ำท่วมนะครับ น้องเขาขอเหยื่อเลยหาเหยื่อให้เขา อ้าว พี่เอาให้
ครับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะหมดวันแล้วครับ ตอนนี้ก็ หกโมงแล้ว ก็ต้องกลับแล้วครับ ฝนก็จะมาข้างหลัง ฝนจะมาแล้ว ผลประกอบการวันนี้ก็ได้ปลาช่อนไป สามสี่ตัวนะครับ แล้วก็กัดหลุดกัดผิด เซ็ตฮุกไม่อยู่อีกประมาณสัก น่าจะเกินสิบครับวันนี้ปลานา กัดดีมากครับ แล้วก็นักตกปลาก็เยอะด้วยครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะไปที่ไหน กดกระดิ่งให้รอเลยครับ และนี่คือ four Story ครับ